สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ พามากินกาแฟอยู่นำสวนนำค่ะ สวนหลังเฮือน อากาศก็สะลึมสะลัวเด้อค่ะเด้อ เบิ่งพี่นกเพิ่นนั่นร้องเพลง อ่ะ กาแฟฮ้อนๆ อากาศก็โรแมนติกเนาะค่ะเนาะ พี่นกน้อยก็ร้องเพลงให้ฟังนำ ม่วนๆ ตอนเช้าๆจ้ะ เบิ่งอัน โอ้ย จะแม่นหอมเนาะจ้ะเนาะ หอมๆค่ะ มาค่ะ เอื้อยนภามาหูบกาแฟเด้อจ้ะเด้อ ว้าย จะแม่นมีแฮงค่ะ มื้อนี้มันเป็นอากาศดีเด้อจ้ะ อากาศดีแต่บ่มีแดด แดดบ่มี เอื้อยว่าตอนนี้ประมาณสัก 14 องศาเซลเซียส แต่ว่าบ่ค่อยหนาวค่ะ อากาศเย็น แต่ว่าเป็นอากาศที่ว่าอันลมพัดเบาๆเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นอากาศสดชื่นเลยค่ะ ทางเฮือนเอื้อยนี่ เพราะเพิ่นสิบ่มีแดดเลยมื้อนี้ บ่มีแดดก็ถ้าเป็นอากาศแบบนี้ก็ย่างออกข้างนอกกันเนาะค่ะเนาะ ออกข้างนอกได้ก็เฮาก็มีความสุขว่าหั่นดอกไป บ่จำเป็นต้องอยู่นำเนอเฮือนหมดมื้อสิเนี่ย แต่ก็ต้องใส่เสื้อผ้าอันหนาๆเด้อค่ะ คำซั้นบ่ได้ คำซั้นก็มัน เพราะมันเป็นอากาศเย็นอยู่ อากาศดีแต่เป็นอากาศเย็น ก็เป็นไข้ได้เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องดูแลตัวเองว่าหั่นดอกไป เบอไม้หลายเด้อค่ะ นำเฮือนเอื้อยนี่ แต่ว่าเอื้อยยังบ่กวาด เพราะว่าเอื้อยกวาดไปหลายรอบแล้ว เอื้อยว่าน่ะท่าเฮอจักกลางอาทิตย์หน้า เอื้อยว่าหั้น กลางอาทิตย์หน้าเอื้อยจั่งนะเอาอันที่กวาดเนาะค่ะเนาะ มันเป็นไม้กวาดๆ แล้วเอื้อยน่ะเอาออกจากสนามหญ้าเอื้อยนี่ก็เต็มอยู่ค่ะ ทางหลังนี่ มันก็ยังบ่ร่วงหมดดอกค่ะ มันบางต้นมันก็ออกเหลืองๆ ออกแดงๆ มันก็ยังบ่ได้ร่วงเนาะค่ะเนาะ บางต้นก็เป็นสีเขียวอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงอันทางหน้าเฮือนเอื้อยนี่ร่วงหมดแล้ว อันนี้บ่มีจักเบอ อันนี้ลงหมดเลยนี่ ก็เต็มอยู่อันนี้ แต่ว่าต้องท่าเพิ่นฝั่งหนึ่งออก หื้อมันร่วงลงอันเกือบหมดต้น ก็เอื้อยจั่งนะกวาด เพราะว่ากวาดก็ขยะเนาะค่ะเนาะ ขยะสีเขียว เอื้อยเอิ้นขยะเบอไม้นี่ก็เต็มเด้อค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็เอาใส่ก็สองถังใหญ่ก็เกือบเต็มอีกถังหนึ่ง ถังหนึ่งหั้นเต็มแน่นเอียดๆ อีกถังหนึ่งหั้นยังว่าเอาไว้ใส่ของได้น้อยหนึ่ง ก็เลยบ่ได้เฮอเพิ่นเต็มไปเลย แต่ว่ามื้อเพิ่นมาเก็บขยะอีหลี เอื้อยก็ไปกวาดซะอีกก็เต็มนะคะ เกือบเต็ม อันนี้เอื้อยก็ต้องท่าซะก่อนเนาะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังใส่ให้ฟังค่ะ ใส่เรื่องสภาพอันภูมิอากาศทางเฮือนเอื้อยเนาะค่ะเนาะ สภาพสิ่งแวดล้อม เป็นอากาศดีค่ะ ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้หล่นเนาะค่ะเนาะ เบอไม้หล่น อันออกไปข้างนอกนี่ก็เหลืองอร่าม ทั้งเหลืองทั้งแดงเนาะค่ะเนาะ ปานทองคำลางเทื่อก็ได้ อันหลังต้นมาเป็นสีเหลืองๆ นี่ค่ะ นี่ทางอันต้นคิงโกนี่ค่ะ นี่ ออกเหลืองๆ ก็งามไปอีกแบบค่ะ เพราะว่าเบอมันคืออันคล้ายๆ เบอผักแว่น แต่เป็นอันเบอผักแว่นรุ่นใหญ่ว่าหั่นดอกปะ ก็เลยงามตาเด้อค่ะ อ๋อ ที่โทนกแต่เพิ่นหลายแท้มื้อนี้ ต้นทางอันหลังเฮือนเอื้อยที่เอื้อยเว้าคิงโกนี่ก็ ลางคนมาก็มาเอ็ดน้ำชาค่ะ มาต้มไปเอ็ดน้ำชาดื่ม เพราะว่าคุณภาพมันก็เยอะอยู่ เห็น ที่เอื้อยเห็น แต่เอื้อยบ่ได้ทำดอกค่ะ อันตอนใหม่ๆ เอื้อยก็ทำอยู่ หลังๆ มาเฮาก็กินอัน เพราะว่ามันบ่ชินเนาะค่ะเนาะ เอื้อยมันชอบเป็นแบบอันกาแฟเนี่ยค่ะ ถ้าว่าเป็นน้ำชาก็เอื้อยสิกินอันของอันน้ำชาตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ชาตะไคร้อันตากแห้งซี้ค่ะ มันก็เยอะอยู่นำเฮือน เพราะว่าแม่เอื้อยตุ๊กตาเพิ่นหั่นไว้เฮอ มีหลายโถเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นก็จากไปนานหลายปีแล้วก็ยังได้กินอยู่ค่ะ ยังได้ใช้อยู่ เวลาเอาอันชาตะไคร้มาชงนี่ก็คิดฮอดผู้เฒ่า เพิ่นนั่งหั่นเฮอแล้วก็ตากแดดค่ะ มันเป็นอันตะไคร้อันหัวสิเขือเนาะค่ะเนาะ บ้านนอก หัวสิเขือเอามาจากสวนค่ะ สวนเพิ่นปลูก อันแม่เอื้อยปลูกถิ่มไว้แล้วไปเอา อันพากันมาทำความสะอาด แล้วก็มาหั่น เอื้อยก็หั่นนำค่ะ ทั้งแม่เอื้อย ทั้งเอื้อย อันของเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ หั่นนำคุยกันนำไปนำเนาะค่ะเนาะ ตอนสมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ อันนี้เว้าเรื่องแม่เอื้อยตุ๊กตา เพิ่นก็หั่นหลายเด้อค่ะ ตากใส่สาดค่ะเอื้อย สาดไทบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ อันแล้วก็มาแผ่ๆ แดดหลายๆ แดดจั่งจ้าๆ ซะ อันตากจักสองแดดนี่ก็แห้งค่ะ เอามา เอื้อยเอามาหลายอยู่ เดี๋ยวนี้ยังได้กินอยู่เด้อค่ะ อันผลผลิตการหั่นเนาะค่ะเนาะ อันของแม่ของเอื้อยตุ๊กตานี่ก็ ถ้าเอาออกมาต้มก็หอมชื่นใจค่ะ มันเป็นธรรมชาติ เฮาบ่ได้ใส่สารเตอเนาะค่ะเนาะ เฮาเอามา ตอนนั้นเอามานะมันเอามาได้อยู่เนาะค่ะ เว้าเรื่องการเอาของอันพวกของกินมาเนาะค่ะเนาะ สมัยเอื้อยอันย้อนยุคเพิ่นก็เสียไปอัน 5 ปีแล้วล่ะค่ะนี่ 5 ปีแล้ว ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ได้เคร่งค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เอามาลำบากเลยค่ะ ถ้าเอามาก็ต้องไปกรอกอันเอกสารเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นเอิ้นเตอสัน กรอกเอกสารว่าสินค้าอันที่ว่าเพิ่นต้องห้าม เฮาก็ต้องกรอก ก็ต้องเสียภาษีเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่กรอกก็ไปโดนอันที่เพิ่นตรวจ เฮาก็ต้องโดนปรับเยอะเลยค่ะ หลังโพดึกเพิ่นทั้งปรับทั้งโยนถิ่มก็มี บ่หื้อเอาเข้าก็มีเด้อค่ะ อย่างพวกผลไม้ที่เอามาเพิ่นก็ย้านเนาะค่ะเนาะ หลังมันก็เป็นบางชนิดเนาะค่ะ ที่เอื้อยเว้านี่ แต่ว่าหลังๆ นี่เอื้อยก็เว้าตามตรงเนาะค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เอามาอีกเลยค่ะ เพราะว่าเอื้อยย้านมันยาก มันยุ่งยาก แต่ก่อนเอามานี่ มะขามหวานเนาะค่ะเนาะ มะขามหวานนี่เอามาก็เป็นหลายโลเด้อค่ะ มะขามหวาน กุ้งแห้งเนาะค่ะเนาะ ซื้อเพิ่นมาแล้วก็มาแกะ ลางอันก็ไปซื้อที่ว่าเพิ่นทำ เพราะว่าอันที่จริงอยู่ที่มันก็มีคือกันค่ะ แต่ว่าความที่เฮาอยากกินอันโพดึกของบ้านเฮา มันเป็นอยู่นำหัวสมองเลยว่า มันเป็นอยู่นำอันความคิดของเฮาว่า ไซโคโลจีเฮาว่า มันเป็นโพดึกของบ้าน ที่จริงอยู่นี่ก็มีค่ะ เอื้อยก็เลยเซา เอื้อยบ่ได้เอามา เดี๋ยวนี้เอื้อยเมือ เอื้อยก็บ่ได้อัน เอื้อยของเอื้อยตุ๊กตานี่มันก็ถามอยู่นะคะ โตน่ะเอาโตอยู่บ่อีนางเอ้ย น่ะเอ็ดเถอะ บ่เอาค่ะ เดี๋ยวนี้บ่เอา พอเอามาลางเทื่อเพิ่นมาฮอดอันสนามบินเนาะค่ะเนาะ เกิดเพิ่นมาเช็คเนาะ ส่วนมากเพิ่นสิเช็คค่ะเดี๋ยวนี้ เพิ่นเช็คแล้วก็มาเปิดกระเป๋าก็เป็นเรื่องยุ่งยากค่ะ ลางเทื่อก็โยนถิ่มที่เอื้อยเห็น เอื้อยก็ยังบ่เจอเด้อค่ะ เพราะว่าเอื้อยก็บ่ได้เอามาแล้วสินี่นะ เอื้อยเห็นลางคนเพิ่นเอามาก็ มันมีหลายชาติเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่ออันเพิ่นเอาเข้าไปแล้วก็โยนเส่ออันขยะถิ่มไปเลย จั่งนั้นเหลียวเบิ่งเพราะว่า เอ้า ซื้อมาเพิ่นตั้งหลายโลนะคะ ลางเทื่อโลเป็นพันกว่าก็มี มาโยนถิ่มขยะถิ่ม เฮาเพิ่นคิดอีโตนกันเนาะค่ะเนาะ อีโตนทั้งผู้ซื้อ อีโตนทั้งผู้ให้เนาะค่ะเนาะ อีโตนทั้งผู้หอบมาเฮ้อเนาะค่ะ มาแพ็คมาเตอ เอื้อยก็เลยเซาค่ะ บ่ได้เอามา ส่วนมากก็ ถ้าเอื้อยเมือบ้านเนาะค่ะเนาะ เมือเมืองไทยแม่นบ่ ถ้าเอื้อยอยากกินหั้นกินนี่ เอื้อยก็กินนำมันหนำใจค่ะ กินนำมันที่ว่ากินจนว่า เออ เฮาบ่อยากกินอีกแล้วซี้นี่ค่ะ แล้วก็ไปบ่ต้องเอามา บ่ต้องไปหิ้วตะเลอมาค่ะ เพราะว่าบางอย่างเฮาเอามาแล้วมาฮอดสนามบินแล้วเพิ่นโยนถิ่มหมดก็มีค่ะ ก็เยอะ อันนี้ก็ใช้เรื่องการเดินทางออกนอกประเทศเนาะค่ะเนาะ ใช้เรื่องการเดินทางกลับบ้านแล้วก็กลับมาอีกบ้านอันที่อยู่ปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่ลางคน มันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเผื่อบางอย่าง อย่างเอาหนังอันนี้ค่ะ หนังสติ๊กเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นแต่บ้านเฮา ที่ว่ายิงเส่อลูกหินนี่ค่ะ แล้วก็ใส่อันที่มันเป็นหนังสติ๊กแล้วก็ยิงเนาะค่ะ ยิงอันนั้นยิงนี้ไปซี้นะค่ะ เอามาเพิ่นก็ว่าเป็นอาวุธปืนเด้อค่ะ ว่าเป็นอาวุธ เพิ่นก็ โอ้ย เป็นเรื่องใหญ่เด้อค่ะ อย่าเอามาเด้อ ผู้เหลือก็ได้หนังสติ๊กกัน ที่ว่ามายิงตะเลอนี่อย่าเด้อค่ะ ถ้าเพิ่นจับได้แล้วเสร็จ เอื้อยว่าหั้น เจอมาหลายรายแล้วล่ะค่ะ ก็มีเป็นปัญหาเป็นเรื่องยุ่งยากค่ะ ถือว่าเป็นอาวุธเอาเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องมาเสียค่าหั้นค่านี้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากถ้าว่าเดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ที่เอื้อยเบิ่ง ถ้าเอื้อยไปเมือนี่เพิ่นสิมีอินฟอร์เมชันเพิ่นบอกเลยอะค่ะ เพิ่นสิบอกว่าอันเลอได้เอาเข้าได้ อันเลอเข้าบ่ได้นะคะ ถ้าว่าเฮาเอาเข้ามามันก็เป็นความเสี่ยง ความเสี่ยงของเฮาเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่ ถ้าว่าบ่โดนจับก็ บ่โดนเปิดกระเป๋า ว่าบ่โดนค้นก็ผ่านไปนะคะ แต่ว่าบางคนเพิ่นโดนสุ่มเนาะค่ะเนาะ โดนเปิดกระเป๋า โดนโตก็ต้องได้มาเสียเด้อค่ะ ทั้งอาหารการกินนี่ก็คือกัน เอื้อยก็คิดว่าถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องเอามาดอกค่ะ เพราะว่าอยู่เดี๋ยวนี้มันทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ Import Export นี่มันเยอะ มันหลายค่ะ ทางเมืองเอื้อยอยู่นี่ก็ร้านอาหารหรือว่าซุปเปอร์มาร์ทของบ้านเฮานี่ก็เยอะค่ะ แทบจะที่ซุปเปอร์มาร์ทแต่ละที่นี่มันสิมีของเอเชียขาย มีหมดค่ะ ตั้งแต่น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว กุ้งแห้ง กะปิ ปลาร้า ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ น้ำปลา พริกป่น มีหมดเลยค่ะ เว้นแต่เฮาน่ะเอายี่ห้อเลย ก็เลยถ้าว่าผู้เลยเมือบ้านแล้วนะหอบมาหลายๆ ก็ระวังเด้อจ้ะเด้อ ถ้าผู้เลยมาเยี่ยมกันก็อย่าไปหอบของฝากมาหลายเด้อค่ะ โดนปรับเด้อ เอื้อยบอกก่อน โดนอีหลีเด้อค่ะ ถ้าว่ามันบ่จำเป็นก็อย่าเอาเข้ามา มันจะบ่มีปัญหา เอื้อยว่าหั้น ถ้ามันมีปัญหาตรวจแล้วต้องมา เพิ่นค้นกระเป๋าเนาะค่ะเนาะ ต้องมาแพ็คกระเป๋าใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้แพ็คให้เด้อค่ะ เพิ่นเปิดปั๊บแล้วเพิ่น เปิดกระเป๋าแล้วถ้าบ่มีเตอ เพิ่นก็ปิดกระเป๋าแล้วเฮาก็ทำ เฮาก็แพ็คของเฮาเอง แต่ว่าถ้ามาโดนค้นกระเป๋าเขาออกมาหมดแล้ว เฮาต้องมาแพ็คของเฮาอีก แถมยังได้มาเสียเงินอีกเด้อค่ะเด้อ อันนี้เอื้อยยังบอกไว้ ถ้าว่าอยากเอามาแล้ว เฮาน่ะเอาไปก็ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าของบางอย่างพันของต้องห้ามนี่อย่าเอามาเด้อค่ะ อันโดนอีหลีเด้อ เอื้อยบอกก่อนเด้อ เดี๋ยวนี้ก็แล้วก็น้ำหนักเกินก็อย่าเอาอย่าทำเด้อค่ะเด้อ แพ็คกระเป๋าน้ำหนักเกินนี่ก็ได้เสียค่าน้ำหนักเด้อค่ะ เมื่อก่อนยังหยวนๆ เดี๋ยวนี้บ่เฮอค่ะ เดี๋ยวนี้เคร่งหมดทุกอันสายการบิน เกินไปครึ่งกิโลก็ยังบ่เฮอเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้อย่าไปแพ็คของ อย่าไปแพ็คกระเป๋าที่ว่า เดี๋ยวพันหยวนเฮอ บ่เด้อค่ะ บ่มีแล้วค่ะ มันหมดสมัยแล้ว เอื้อยว่า อันนี้เอื้อยแฮ่งเตือนไว้ เว้นแต่ว่าเฮาโชคดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันสิบ่โชคดีเด้อค่ะ เพราะว่ามันทุกอย่าง ทุกอย่างเพิ่นสิเฮ็ดอันเป็นตามกฎเลยนะคะ แต่ว่าบางบริษัทของสายการบินนี่ก็ต้องได้เช็คกระเป๋าเอง นี่ก็มันขึ้นตาชั่งเป็นคอมพิวเตอร์เนาะค่ะเนาะ เกินขีด 2 ขีดนี่ก็ยังบ่ได้ค่ะ ต้องเอากระเป๋ามันสิรีเทิร์นกลับมาอีก ก็ต้องมาเอาของออกอีก อันนี้เอื้อยบอกไว้เด้อจ้ะเด้อ ถ้าสมมุติว่าคนน่ะมาทางอันแถวยุโรปค่ะ หรือว่าที่อื่นก็คือกัน เอื้อยว่าหั่น ก็เอาแพ็คตามที่เพิ่นเฮอเฮา ถ้าเพิ่นเฮอ 20 โลก็ 20 โลค่ะ อันน้อยลงจักอัน 3-4 ขีดก็ยังดี มันจั่งได้บ่ยากเฮา เพราะว่ามันต้องได้เอาออกเลยค่ะ เอื้อยนี่เจอมาแล้วค่ะ เอื้อยเดินทางอันจากอันเมืองเอื้อยอยู่นี่ค่ะ ไปดูไบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปดูไบเป็น จากดูไบก็เมือต่อบ้านเฮา เพราะว่าอยากไปอันย่างยินแด่สิ เพราะมันเสีย มันเก้อกันแด่สิค่ะ มันบ่ได้บินไกล แล้วแฟนเอื้อยเพิ่นนั่งเครื่องอันเหิงแล้วเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะ คนปกติมันโตใหญ่แล้วมันนั่งซื่อๆ คือเฮาเพิ่นบ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหุนหวยก็เลยว่า เออ เฮาไปลงดูไบ เพราะว่าเจอเด้อค่ะ เอาของไปอันเกินบ่ 7 ขีด เอื้อยเอาไป เพิ่นเฮอเอาออกค่ะ เพิ่นเฮอออก แต่ว่าเพิ่นก็มารยาทดีเด้อค่ะ ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ได้เคร่งเยอะ เพิ่นทางสายการบิน เพิ่นก็ยังเอากระเป๋าสายการบินที่ว่ามันเป็นกระเป๋าถือนี่ค่ะ เอามาเฮอ เอามาเฮอ เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาออก เฮอมัน 7 ขีด เอาออก เพิ่นบอก ถ้าเธอบ่เอาออกต้องได้เสียค่าปรับ เสียค่าปรับแล้วก็หลายตังค์เด้อค่ะ บ่แม่นว่าอันนั้น ก็เลยเอาออกค่ะ เอื้อยก็เลยเอาออก มันก็เลยเป็นบทเรียนของเอื้อย แฟนเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้เว้าเตอดอกค่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าคราวหน้านี้เฮาสิบ่เอาเกิน อันนี้ความคิดของเอื้อยตุ๊กตาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เพราะว่าเอื้อยเจอมาแล้วค่ะ แล้วมันเป็นเรื่องที่ว่ายุ่งยากค่ะ เฮาเดินทางอันสายการบินเปลี่ยนสายเนาะค่ะ ต้องมานั่งอันเปิดกระเป๋าแพ็คกระเป๋าเนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็เลย เอื้อยว่า โอ้ มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระสำหรับตัวเอื้อยค่ะ ก็เลยสัญญากับตัวเองว่าคราวหน้าสิบ่เฮอน้ำหนักเกินกระเป๋าค่ะ อันนี้มันเป็นอันกระเป๋านะขึ้นเครื่องเด้อค่ะ ที่เอื้อยเว้านี่ กระเป๋าขึ้น กระเป๋าที่เฮาถือนี่ ที่เฮาลากเนี่ยค่ะ ถ้าเวลาโดนเช็ค ถ้าบ่โดนเช็คก็บ่เป็นเตอ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นสิสั่งเนาะค่ะเนาะ ก็คิดว่า เออ บ่เป็นเตอ หยวนๆ ซี้นะคะ ก็ดี เพิ่นพนักงานมันก็น่ารักค่ะ เพิ่นก็บอกว่า อันคราวหน้า อันถ้าเธออันเอาเกินนี่ก็เพิ่นสิบ่เฮอ เพิ่นบอก เพราะว่าอันนี้มันยังอันนั้นอยู่ เพราะว่าของเอื้อยมันบ่ได้เยอะปานใดซี้ค่ะ เพิ่นก็ยังนิสัยดีนะคะ เอากระเป๋ามาเฮอ แล้วก็เอื้อยก็เอาออกค่ะ เอื้อยก็เอาออก แล้วก็บ่ได้เสียเตอ ถ้าเสียก็ได้ แต่ว่ามันบ่จำเป็นเนาะค่ะเนาะ แล้วมันเป็นเรื่องที่ว่า เอื้อยว่ามันบ่จำเป็นต้องทำ เฮาน่ะของเกินไปเอ้ยเตอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนเฮามันก็ใช้ได้ทั้งที่จำเป็นเนาะ อยากเอาไปแบบนั้น เอื้อยก็เลยเซาค่ะ เดี๋ยวนี้เอื้อยบ่ได้เอาไปเกินละ ตั้งแต่นั้นมาเอื้อยตุ๊กตาก็ถ้าเดินทางนี่ก็ เอื้อยสิเอาเฮอมันได้อัน เฮอมันบ่เฮอเต็มเปี้ยค่ะ เอื้อยสิมันลงจักขีด 2 ขีด 3 ขีด บ่เฮอมันเต็ม ถ้าว่า 20 กิโลนี่ก็ 19 กิโลกว่าๆ นี่ค่ะ 7 ขีด 19 กิโล อัน 7 ขีด 8 ขีด เอื้อยสิเฮอมันได้แบบนี้ แล้วก็น้ำหนักอันทางที่ลากกระเป๋าคือกันค่ะ เพราะว่ามาเบิ่งสภาพตัวเองแล้วเนาะค่ะเนาะ มันบ่มักค่ะ บ่มักที่ว่าต้องไปเปิดกระเป๋า แล้วต้องมาค้นกระเป๋า ต้องเอามาออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เลยเจอมาสองเทื่อค่ะ เอื้อยก็เลยเซา เอื้อยก็เลยบ่เฮ็ดอีกเลย เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ทำค่ะ ถ้าแพ็คกระเป๋า ก็กระเป๋าลงใต้เครื่อง ถ้ามันเฮอ 25 กิโล เอื้อยก็ 24 โทษเด้อจ้ะเนอะ เอื้อยก็สิประมาณสัก 24 กิโล อัน 7 ขีด 8 ขีดค่ะ เท่านี้ แล้วก็ถ้ากระเป๋าอันขึ้นเครื่องเพิ่นเฮออันหลังอันสายการบินมันเฮอ 10 กิโลเนาะค่ะเนาะ หลังสายการบินมันก็เฮอ 7 กิโล เฮาก็เบิ่งอะ มันก็แล้วแต่ว่าเฮาน่ะบินสายการบินเลย ก็เอื้อยสิบ่เฮอมันเต็มค่ะ เอื้อยสิบ่เฮอมันเต็มเกินไป เพราะว่าเอื้อยเจอมาสองหนแล้วเอื้อยเลยเซา แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ว่าอันไร้สาระค่ะ เอื้อยว่าหั่น เฮาน่ะมาอัน ไปถึงแล้วต้องไปเปิดกระเป๋าเนาะ เขาต้องมาจัด ต้องมาใส่กระเป๋าใหม่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดเฮาบ่ได้เอากระเป๋าไป เฮาก็ต้องได้จ่ายเงิน เพราะว่าเฮาอันได้แพ็คแล้วซี้ค่ะ เบิ่งแม่คุยกาแฟอันตอนเช้าเด้อค่ะมื้อนี้ กับบรรยากาศอัน บรรยากาศสดชื่นค่ะ บรรยากาศสดชื่น แต่ว่าเป็นอากาศที่มันขมุกขมัวแด่ แต่ว่ามันอากาศดีสำหรับเอื้อยเนี่ย ก็เสื้อหนาๆก็ใส่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าไปเสื้อบางๆก็บ่ได้เด้ค่ะ <laughs> ปอดบวมกินค่ะ <laughs> ก็เลยมาใส่เรื่องอันการเดินทางเนาะค่ะเนาะ การเดินทางอันสำหรับคนที่ว่ามีบ้านสองห้องสองที่เนาะค่ะเนาะ บ้านเกิดเนาะค่ะเนาะ สถานที่เกิดกับสถานที่อยู่ปัจจุบันนี่ค่ะ คือบุคคลอันแบบเอื้อยนี่ค่ะเนาะ อันเข้าใจค่ะ เพื่อนๆที่แต่ละคนมาอยู่อันแม่บ้านต่างแดนนี่ก็ลางเทื่อเห็นของที่ว่ามันอยากเอาเมือเนาะค่ะเนาะ อยากเอาเมือนี่ก็มันก็ของก็หลายเด้อค่ะทางพี้ ลางเทื่อเพิ่นใช้แล้วเฮามันบ่ได้เสียแต่มันยังใหม่ๆอยู่ก็มีค่ะ ลางเทื่อเอาไปเพิ่นเกินน้ำหนักเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเซา ก็เลยความคิดแบบนั้นเอื้อยก็เลยอันหื้อมันน้อยลงค่ะ ก็คิดว่า ถ้าเผื่อบางทีเอาไปเมือฮอดเฮือนแล้วก็บางทีก็บ่ได้ใช้ก็มีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสภาพแวดล้อม สภาพภูมิอากาศมันบ่คือกัน เว้าซั่นนี้ซะไป แต่ว่าอันนี้ก็เตือนไว้เด้อค่ะเด้อ ถ้าเผื่อผู้เหลือน่ะเดินทาง เพื่อนๆเดินทาง หรือว่าคนที่อันครอบครัวมาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าไปเอาของที่ว่ามัน ที่ของต้องห้ามมาเด้อค่ะ เจออีหลีเด้อค่ะ เจอแน่นอนเลย อย่าว่าบ่เจอ อย่าไปว่าเสี่ยงเอา บ่หื้อคิดแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การว่าเสี่ยงเอานี่มันสิแทบบ่มีแล้วเอื้อยว่า เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นคอมพิวเตอร์ไปหมดค่ะ มันสิเป็นอัน มันเป็นแบบเลย มันเป็นแบบ คือการแพ็คกระเป๋าอัน สั่งแบบอันน้ำหนักอันที่ว่าอันคอมพิวเตอร์เพิ่นคิดหื้อเนาะค่ะเนาะ มันสิแล่น มันสิรันของมันไปเอง ถ้าน้ำหนักเกินแค่ 0.5 หรือว่า 0.05 มันเกินแป๊บ มันก็บ่หื้อเด้อค่ะ มันสิรีเทิร์นออกมาเลย มันสิรีเทิร์น แล้วมันเป็นเรื่องยุ่งยาก ก็ต้องมากรอกเอกสาร หรือว่าก็ต้องมาอันรื้อกระเป๋า อันเอาของออก แล้วก็เอาของทิ้งมาค่ะเนาะ แล้วก็มาแพ็คใหม่ ก็เอื้อยเห็นอยู่ค่ะ เอื้อยไปเห็นอัน ถ้าเอื้อยเดินทางแล้วเอื้อยไปเห็นคนที่เพิ่นอัน ลางเทื่อหั้นผิดฮอดกันก็มีค่ะ อัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าอัน มันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ เฮาเปิดกระเป๋า แพ็คกระเป๋า คนเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้ เพราะว่าคนเพิ่นอยู่ข้างหลัง คนที่อันเพื่อนร่วมเดินทางก็พากันเบิ่ง ลางเทื่อเพิ่นของบางอย่างเนาะ ก็นึกในใจว่า โอ้ จักเอาไปเมือเฮ็ดเตอซินี่นะคะ อันนี้เอื้อยแฮ่งใส่หื้อฟัง ใส่หื้อฟังปานนี้ก็ยังได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเด้อค่ะนี่ แค่พากินกาแฟ อัน พามาอันฝอยเรื่องการเดินทางเนาะค่ะเนาะ ใส่เรื่องการเดินทาง การอันไปเมือบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปเมือบ้าน การเอาของกลับบ้าน การเอาของมาเฮือนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ วันนี้ก็เสาร์เนาะค่ะเนาะ อันเอื้อยตุ๊กตาก็บอกว่า หื้ออันเพื่อนๆมีความสุขค่ะ แล้วก็ดูแลร่างกายสุขภาพเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทำจิตใจหื้อสบายๆ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ